เขาว่าปนัก ฮอตบอสหาสิบโลเคยเรือบ่ ลูกมันวิบมากลูกพี่ หนักว่ะ
ถ้าวางอย่างนี้
ของสิแล้วครับ ยังไงล่ะพี่มือจับรุดเล็กใจผมมือจับมันจะรุด
เดี๋ยวน้องไม่กด
ตู้ช่างตู้ช่าง
ส่งไปแบบแบบ
โอ้ยอย่างรถตัวนี้เนาะ วางก่อนวางก่อน ครับ ประมาณนี้ นายก เอาปากกาไปด้วยสองอัน
อ่ะ
เอาไปลอง
กา
กระเป๋า
<laughs> คูบีไม่มีอยู่มั้ง
กาครับพี่ก็มี
อ๋อไปเป็นหุ่นไหม
บอบกานะ
เออไปไปตะพีได้ยัง
ปึ๊บ
เอียงครับนี่
เขาให้เอาปากกาไปหนีบตู้ครับ
ปากมันเลย
นี่นี่นี่ปากกิโลเดิมไหม แฟนคุณมุมนะจับเชือกกลางสิไล่ใส่กระจก
เปิดทางใดนี่
เปิดดูงานครับผม งานขึ้นบ้านใหม่ครับโอ้ขึ้นบ้านใหม่งานตักบาตรบ้านครับผม อันนี้ก็สิเป็นไฮเอสแต่ข้างหลังก่อนครับพ่อพ่อ เป็นตู้ปากโหลดนะครับผมปากโหลดสิบสองนิ้วนะครับ นิ้วแรกขาด
ใส่นิดแห้งบ่คันนี้ ใส่นิดแห้ง
ใส่คอมใส่คอมอะไรไป
เออผมเปิดที่ดอกว่ามันขาดออกหน้า
ใส่บางหูแลบขาดสองบางหูสอง
เอามา
ตั้งตรงไหนอ่ะ
เออเป็นน้ำแน่
เรามีคณะนะ ขอเลือกคณะหน่อย
เป็นชา บ๊อบเติมสักบ้อง
เกมมาละ ไอ้กิ๊จับจับหางได้เลยได้ อย่าปล่อยนะ
โอ้ย
ปล่อยนะ
ไม่เบาเลย ขนุใจมันก็บ่บ่นัดเขา
เอามา ว่าว่ายกขึ้นหน้า
จากแล้ว เพื่อนยก
เอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตก
อู้ตัวนี้นั่งก็นึก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดินมาเดินมาเดิน
พี่ฟังมัน
พี่ไปฝั่งนู้นเลยพี่
อวยอวยอวยเออได้ชื่ออวยดอก
วางวางลงมาพี่ ตั้งตั้งไล่แม่นครับ
นี่เหรอ
แม่นแม่นครับ
ขึ้นหนาไม่เห็นตามเลย
น้ำต่ำ ล้างมาโอ้ต่ำพ้นนะ
เต็มขาเลย
กูจะคอยเกะเอาพี่
ไม่บอก
หลานรถมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็กรี๊ดเลย สเตย์อยู่หน้าหน่อย
ใครมาขายตัว
ไปพี่เลย วางจะได้เห็น
ไม่มีปะ รถรถมา รถหุ่น
เคยถือขึ้นอะไรกูไปกับพี่ชัก รถต่างข้างๆถือสวนเขาดิเล็กหน่อยขี่รถมาต่ำเนาะ
บอกบ่ได้เอ้าผิดเลย
ระวังระวังหน่อยก่อนระวังก่อน
ตัวนั้นไปก่อน
มาต่อนี่แล้วมีหูจับก็ท่านนั้นยังยากคนนี้
ข้างๆไว้หรอกกลางคืนมันมีไฟ รักดีห้ามจั่วรักชั่วห้ามผลิต
ในห้างแท้
ทำไหน บอ ไก่มีผลต่อขาไฟประกันไก่
บอ
เอาตอนนั้นมาห้องนู้นก็สุก เรียน
อีห่านี่ขับรถไปไวเลย
ว่าเลยตัว
โอ้รอดสเต้ปะ
หลอนไหนเนี่ย
นั่นนะพี่ครับหน้าเข้าบ้านคุณชานไปทำ เคียงกู
อันนั้นนะยิงเยอะ น้อยเออ
กูให้จะได้ผ่าที่นอนได้
เออ พระนอนใส่พระนอนใส่ พระนอนใส่
ครับ อ๋อนี่แหละครู หันเอาเสียงกลางเอาเพลงหันไปทางอื่นนี่ยงจะสิ
ชิม กูสิชิมลงดูนี่เลย
ครูตกไปก่อน น้ำสักทีกูหายใจไปตัวทองเลย ผมตกไปกูต้องกูดี
เปิดเพลงอะไรก็ได้แต่อย่าเปิดเพลงนี้แล้วกัน
อะไร
คุณเชโล
กินหอมไปคู่
ไอ้เจ้าบอกว่าฝนจะเกี่ยวตัวมึง
จับรางคู่ จับรางจับรางมาจังเลย โอบไก่เนาะ
เนี่ยคู่พระพระเท่าไหร่ก็
มาห้า
พระห้า อาตนะห้า แล้วปั่นกดน้ำมนต์ เออที่สมบัติน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
โอ้โห เกือบลูกแล้ว
ไม่ค่าเกือบนะ เสียง ค่าเกือบนะเจ้า
แพ้เอาแล้วมานี่วะแพ้
เอียงไหมเอียงนะ
แสนวิวบ่นี่
ลูกพี่ ลูกพี่ ต่อทางลางก้อนมันจะไง
โอ้ก็หูแม่
บอกว่ามันกองหูจะมันสิรุดไม้กู มันจะมันล่างอีกล่างนี้มัน
แต่ผมพ่อมีพ่อมีแล้วนะ
ไปบ่
แป๊บเดียวมาตาม
ถามมาพี่
เอาคันไหนไป
ถามมา
มันบอกว่ากูเนี่ยพ่อบอกไว้แล้ว
พลิกบ่ไห
เดี๋ยวปีนปีน ปีนปีน
บ่หอดแม่นบ่
เงา
เนี่ยถามหา
เดี๋ยวบอกคำนี้นะ
เดี๋ยวฝากไปเถียง
หมูแหละหูตะตอแล้วเฮ็ดหยังแล้วเปิดเพลงนั่งฟังฟรีลิงเฮ้
ไปเฮ็ดไปก่อนไป
ไฟสองขีดแต่กูมีแสงอาทิตย์อยู่สองอันแต่บางทีตรงนี้ไฟจากหลอด
ตอนนึงนะ ไฟหลัก ไอ้ฟังเดี๋ยวเที่ยวกันว่าเขามีมั้ง สองลักโค
ตรงมีหมูไหมหมูยังบ่วะ
ไม่มีครับ คุณสวนมือเป็นบ่ แมน ก็ได้ มา
เขาสิปิดประตูอยู่บ่
บ่ปกติ
บาสบาสบาส
ขอเสียงคนโสดดังๆหน่อย วันนี้คนโสดไปกินชาบูด้วยกันนะจ๊ะ
โสดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เขาพูดดีเราไปเที่ยวก็บอกให้กูคนนี้สาวบ่โสดคงบอก มีสมาร์ทโฟนใส่บ่ฮักคนใดก็ได้ราคาบ่มีที่ลายบอกว่าแต่เธอนั้นเหงา แต่เพื่อนกู เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ ให้บอกให้เหงา สร้างบ่รู้ตอนน้องคนถึงไฟว่าบ่เอาให้น้องสิคิดถึงเราจมแลจมเศร้ายังไม่สิ้นเลย สุขหลังใส่จากบาทได้นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ จำเจ็บที สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกคนในหูในท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาพ้นหน้าบ่ว่าโอ้ว่าโอ้ละนอ ขันสั้นเฮาสิได้พ่อกันบ่ สุดยอดคนโสดจ้า กะสร้างบ่สุขหลังใส่จากบาทในนา ลำแอนว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ จำว่าเทียบบ่ถูกสุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่ ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอายว่าโปรดจะนงครานมาเป็นคู่ซ้อนได้บ่สิบ่ให้ยุงไตไล่ตองสิหอมแก้มน้องสู้เศร้าคำเสียการมาละก่อนนอนทุกวันจนเจ้าพอใจเอ้ยโยหนึ่งเข่าล่างจะกะเฮ็ดได้สุดแนวสีเกลือเข่าแม่รู้เกลือเข่ามากะสั่งมาโลดหนาสิบ่ขัดใจนะสิยอมเม็ดสู่ยังให้เจ้าสำบายใจว่าแต่เธอจะส่งมาตอนไหนอยากให้เธอเดินมันอดใจบ่ไหวเขาจะในว่ายังบ่ได้มันเป็นไปบ่ได้ในบางเรื่องผู้สักสิมาก็ได้เห็นใจอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกคนในหูในท้อกันเพื่อนก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดเอา ว่าโอ้ว่าโอ้ละน้อยอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกคนในหูในท้อกันเพื่อนก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดเอาว่าโอ้ว่าโอ้ละน้อยอยากมีคนเคียงคู่ ไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกเพื่อนในหมู่ในน้องกันเพิ่นกับเหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ ขันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบอกโสดกันดอกกันนี้ ขอบคุณน้องสาวด้วยสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณหล่อสาวสวยนะครับ